Fat Boy ตัวใหม่ล้อลูนะครับ มากับสี two-tone นะครับ Midnight Crimson Vivid Black รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง กับเลขไมล์เพียงแค่ ห้าพัน ไมล์เท่านั้นนะครับ มากับท่อ Vance and Hines Eliminator Chrome ฟังเสียงกันหน่อย แล้วเจ้าคันนี้เราเปิดไว้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาเจาะดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่าสวยแค่ไหนตามมาครับ มาครับ ตัวใหม่ล้อลูเรียบร้อยนะครับ มากับสี two-tone โคตรหล่อนะครับ มีตัวครอบชาร์จให้นะครับ นี่ crash bar แล้วก็ตัวยืดขาทางไกลนะครับ นี่มีให้ครบๆเลย ท่อนะครับเป็น Vance and Hines Eliminator Chrome นะครับ เข้ากับสีเครื่องเลย เครื่องโครมนะครับ สี two-tone นะครับ ตัวใหม่ Midnight Crimson Vivid Black สวยๆเลย ปลอกแฮนด์ซ้ายขวาของแต่งหมดเลยนะครับนี่จานเบรกหลังไม่ใหม่ใสๆเลย character ล้อยางอ้วนๆ เลขทะเบียนสวยด้วยนะครับ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง หาอยู่หวดกันได้เลยนี่สวยกริบมาดูเลขไมล์กันหน่อยอ่า ห้าพันเจ็ดร้อย ไมเลจเท่านั้นนะครับ และใครถูกใจอีกครั้งอีกทีนะครับ เราเปิดไว้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีชงมีชิล Harley Davidson ให้ครบๆเลย รถพร้อมขี่พร้อมใช้งานนะครับ ใครมีรถสวยไม่ได้ใช้งานแล้วส่งรูปรายละเอียด inbox มาหาผมได้เลย เดี๋ยวจัดการดูแลให้ รับซื้อถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ สวัสดีครับ